โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมพี่เอ็มก็อยู่ใน map ของ All Star Tower Defense ในเกมของ Roblox นะครับผมเอาเป็นว่านะครับในวันนี้พี่เอ็มก็จะมาสอนน้องๆทุกคนนะครับลงเล่นใน Story Mode ด่านของ Mob Psycho ผม แล้วพี่เอ็มนะครับก็จะใช้เพียงแค่เจ้าคูมะนะครับผมเจ้าคูมะเลเวล 80 แค่ 1 ตัวนะครับเอาเป็นว่าสำหรับด่านนี้พี่เอ็มจะใช้วิธีการไหนในการผ่านด่านก็ไปรับชมกันเลย แล้วก็ก่อนที่จะไปนะครับพี่เอ็มก็จะบอกว่าพี่เอ็มจะเลือกเป็นด่านที่ 78 นะครับผมก็ let's go แล้วก็สำหรับโหมดนะครับพี่เอ็มก็จะเลือกเป็นโหมด normal นะทุกคน โอเค wave ที่ 2 นะครับพี่เอ็มก็จะวางเจ้าคูมาตัวแรกเลย ซึ่งเจ้าคูมานะครับตัวแรกพี่เอ็มจะวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็วางไปเลย เสร็จแล้วนะครับตัวนี้พี่เอ็มจะปรับเขาเป็น first ก่อนนะครับ มาครับผมตอนนี้ monster ก็กำลังจะเริ่มเข้ามานะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้พี่เอ็มก็จะเก็บเงินอัปเกรดเจ้าคูมานะครับตัวแรกเป็นขั้นที่ 1 นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ wave ที่ 3 นะครับ ถ้ามีเงินถึง 550พี่เอ็มก็จะกดอัปเกรดเลย โอเค มีเงินก็อย่าลืมอัปเกรดนะครับผม เรียบร้อยนะครับ เอาเป็นว่าต่อไปพี่เอ็มก็จะเก็บเงินนะครับผม อัปเกรดเจ้าคูมาตัวแรกเป็นขั้นที่ 2 นะครับ มีเงิน 600 ก็อย่าลืมอัปเกรดนะครับผม wave ที่ 5 พี่เอ็มก็จะรอเงินอัปเกรดเจ้าคูมาเป็นขั้นที่ 3 คือพี่เอ็มจะบอกเลยว่าเจ้าคูมานะครับตัวนี้ ถ้าน้องคนไหนไม่มีนะครับ แนะนำเลยว่าจะต้องสุ่มให้ได้ครับ เพราะว่าเจ้าคูมาตัวนี้ค่อนข้างที่จะโกงมากครับ แล้วก็บอกเลยว่าตัวนี้ถ้าน้องมีนะครับ น้องๆจะสามารถผ่านด่าน Story Mode หรือว่าจะเป็นด่าน Infinite Mode นะครับ หรือว่าจะเป็นในหลาย ๆ ด่านได้ดีมากครับ โอเค พอมีเงิน 1,300 บาทก็อย่าลืมอัปเกรดเจ้าคูมันนะครับผม เรียบร้อย โอเค ตัววิ่งเร็วมาก็ยังไม่ต้องไปกังวลนะครับ แล้วก็ wave เคลียร์เป็น wave ที่ 7 wave ที่ 7 เจ้าคูมาตัวนี้ก็ยังสามารถที่จะจัดการได้อยู่นะครับผม โอเค มีเงิน 1,125 นะครับ แล้วก็ wave เคลียร์เป็น wave ที่ 8 นะครับพี่เอ็มก็จะอัปเกรดเจ้าคูมาตัวนี้เป็นขั้นที่ 4 เลย เอาเป็นว่าหลังจากที่พี่เอ็มจัดการตรงนี้ได้นะครับ จัดการกลุ่มนี้ได้พี่เอ็มจะปรับเขาเป็น Strongest นะครับผม น้องๆอย่าลืมปรับเขาเป็น Strongest ตอนที่อัปเกรดเขาเป็นขั้นที่ 4 นะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับผม พี่เอ็มก็จะวางเจ้าคูมะตัวที่ 2 ซึ่งเจ้าคูมะตัวที่ 2 นะครับพี่เอ็มก็จะวางเขาไว้บริเวณตรงนี้นะครับทุกคน โอเค แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้พี่เอ็มจะปรับเขาเป็น Strongest เลยนะครับผม แล้วก็ถ้ามีเงินก็สามารถอัปเกรดได้เลยครับ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้พี่เอ็มจะอัปเกรดเขาเป็นขั้นที่ 4 นะครับผม คือน้องๆจะต้องอัปเกรดเจ้าคูมะเป็นขั้นที่ 4 เท่านั้นนะครับ คือน้องๆอย่าไปอัปเกรดเขาเป็นขั้นที่ 5 นะครับ เพราะว่าคือเขาจะบวกเวลาโจมตีเพิ่มมา 4.5 วินาทีนะครับ มันจะทำให้เจ้าคูมะเขาสามารถโจมตีได้ช้าลงนะครับผม ซึ่งมันจะเป็นปัญหามากเลยครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมี damage ที่เพิ่มขึ้นมานะครับผม แต่ว่าเวลาที่ช้าลงอะครับ มันจะเป็นปัญหามากสำหรับการผ่าน story ด่านนี้นะครับผม เอาเป็นว่าพิมก็จะอัปเกรดเจ้าคูมะตัวนี้เลยนะครับ เรียบร้อย โอเค แล้วก็พอมีเงินอัปเกรดเป็นขั้นที่ 4 ก็ให้อัปเกรดนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้พิมก็มีเจ้าคูมะ2ตัวที่อัปเกรดเป็นขั้นที่ 4 นะครับผม แล้วก็สำหรับเจ้าคูมะนะครับ ตัวที่ 3 คูมะตัวที่ 3 นะครับพิมก็จะวางเขาไว้ เอาเป็นบริเวณนี้นะครับ ทุกคน โอเค เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้พี่เอ็มจะปรับเขาเป็น Strongest นะครับผม เดี๋ยวขอขึ้นตรงนี้ก่อน <laughs> ขึ้นได้ไหมโอเค จะปรับเขาเป็น Strongest นะครับ แล้วก็เหมือนกันนะครับผมพี่เอ็มจะอัปเกรดตัวนี้ให้เป็นขั้นที่ 4 นะครับ 1 2 แล้วก็ 3 โอเค แล้วก็ขั้นที่ 4 พี่เอ็มก็จะรอเงินต่อไปนะครับ 3,000 นะครับ อย่าลืมอัปเกรดเจ้าคูมะตัวนี้นะครับผม เรียบร้อย โอเค แล้วก็สำหรับเจ้าคูมะตัวที่ 4 พี่เอ็มก็จะวางเขาไว้ เอาเป็นตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ปรับเขาเป็น Strongest โอเค แล้วก็อัปเกรดเขาเป็นขั้นที่ 4 นะครับผม 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ โอเค แล้วก็ขั้นที่ 4 2,350 บาทมีแล้วก็อัปเกรดเลย สำหรับขั้นที่ 4 ถ้ามีเงินก็ให้อัปเกรดเลยนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้พี่เอ็มก็มีเจ้าคูมาทั้งหมด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็สำหรับเจ้าคูมาตัวที่ 5 นะครับผม พี่เอ็มก็จะวางเขาไว้ เอาเป็นบริเวณนี้นะครับผม แล้วก็วางไปเลย เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้พี่เอ็มจะปรับเขาเป็น Strongest แล้วก็อัปเกรดเขาเป็นขั้นที่ 4 นะครับ ขั้นที่ 3 แล้วก็ขั้นที่ 4 เดี๋ยวพี่เอ็มจะรอเงินนะครับผม เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้พี่เอ็มก็จะวางเจ้าคูมะครบ 5 ตัวนะครับ คือเจ้าคูมะที่พี่เอ็มวางนะครับ น้องๆจะต้องปรับเขาเป็น Strongest ทั้ง 5 ตัวนะครับผม แล้วก็อัปเกรดเขาแค่ขั้นที่ 4 นะครับสำหรับเจ้าคูมะตัวต่อไปนะครับผม พี่เอ็มก็จะวางเขาไว้ เอาเป็นบริเวณด้านในนะครับผม ตรงนี้เลย เพราะว่าตัวนี้พี่เอ็มจะปรับเขาเป็น first นะครับ โอเค เสร็จแล้วพี่เอ็มก็จะอัปเกรดเขาแค่ 3 ขั้นนะครับ 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ โอเค คือเจ้าคูมาตัวนี้นะครับ พี่เอ็มจะเอาไว้กัน monster ที่หลุดมานะครับ โอเค ตอนนี้เหมือนว่าจะมีเจ้าโคเนอร์มานะครับผมทุกคน แต่ว่าโคเนอร์ก็ยังไม่แตกนะครับ เจ้าโคเนอร์จะรอดหรือไม่ เหลือเลือด 16,000 นะครับ 16,000แล้วก็ เรียบร้อย แล้วก็สำหรับ monster ข้างหน้านะครับ monster ข้างหน้าก็เรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยโอเค ตอนนี้ก็เหลือแค่เจ้าโคลนเนอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่วิ่งได้นะครับผม แล้วเสร็จแล้วก็จะเหลือแค่บอส1ตัวเท่านั้นนะครับทุกคน เป็นยังไงครับสำหรับเจ้าคูมะคือง่ายมากเลยทุกคน โอเคแล้วก็เหลือเลือด 320,000นะครับผม เอาเป็นว่าถ้าเจ้าคูมะ2ตัวเนี้ยครับ ถ้าเขาไม่สามารถโจมตีได้นะครับผม ถ้าบอสเขาเลยระยะมานะครับ พี่เอ็มก็จะขายเจ้าคูมะ2ตัวนี้ แล้วก็มาวางเพิ่มนะครับผมตรงนี้1ตัว โอเคมาเลยครับ ตอนนี้เหลือเลือด 200,000นะครับ เหลือเลือด 150,000นะครับ แล้วก็ โอเคพี่เอ็มคิดว่าพี่เอ็มจะขาย2ตัวนี้เลยครับ ขาย2ตัวนี้แล้วก็วางเพิ่ม1ตัวนะครับผม แล้วก็อัปเกรดเขาเป็นขั้นที่4เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้บอสเหลือเลือด 70,000 64,000นะครับทุกคน 50,000นะครับ แล้วก็เท่าไหร่อะมองไม่เห็น 23,000นะครับผม 14,000นะครับ แล้วก็ 5,000 เรียบร้อยครับผม โอเคเป็นยังไงสำหรับเจ้าคุมะ ก็สามารถที่จะผ่านด่าน Mob Psycho ได้อย่างง่ายมากนะครับผม โอเคก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าน้องคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่เอ็มด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีแล้วก็บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย